เรียบร้อยอยู่แล้วอยู่อีกตัวแล้ว เรียบร้อยอุ้ยไม้ละตัวเลยเด็ดครับผม ไซส์ก็ประมาณนี้นะ ใหญ่ เยอะ ย้ำ ย้ำกัดทวินลิมิเต็ดครับผม อยู่ครับครับผมทวินลิมิเต็ดครับผม สวัสดีครับก็สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็หมายแถวบ้านนะตรงนี้มันเป็นเมื่อก่อนมันเป็นป่านะครับแต่ว่า ตอนนี้เขา ฟ้องร้องกันนะก็เลยกลายเป็น ถ้าได้ตัดถนนนะครับเนี่ยข้างๆก็เป็นป่าหมดเลยนะนี่ แล้วก็ทำถนนมานะครับปกติตรงนี้จะเป็นป่านะ โอเคครับวันนี้ก็ห่างจากบ้านประมาณ300 เมตรนะตรงนี้นะครับเป็นหมายแถวบ้านแท้ๆเลยครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้เหยื่อทวินเป็นทวินลิมิเต็ดครับผม นี่ มองเห็นหรือเปล่า เป็นโครงการ แจกเหยื่อแลก packaging นะครับของนานิกามันโดนะครับมี 1,000 ตัวนะก็อยู่ที่ผม 4 ตัวนะครับ ก็ตัวนี้ กะว่าจะเก็บเอาไว้ใช้นะเอามาใช้ทีละตัวก่อนครับเนื้อยางค่อนข้างดีนะครับตะเบ็ดเปิดเยอะนะเดี๋ยวมาลองดูครับวันนี้จะมีผลงานให้นานาได้ชมหรือเปล่า โอเคครับทวินลิมิเต็ด นี่นะครับเนี่ยเห็นน้ำเหมือนน้ำจะขยับนะครับอาจจะมีปลานะเดี๋ยวมาลองดูครับ ไม้แรกเลยนะ โอเคครับ ลองดูครับไม้แรกนะ โอ้มองไม่เห็นเลยครับ มองไม่เห็นเหยื่อเลยครับ แดดมันส่องนะ โอ้ใบหลิวใบหลิวใบหลิวโอเคครับ นี่ครับตีขึ้นแล้วลากลงมานะ ตัวเดียวครับตัวเล็กแต่ว่า ข้างในครับ โอ้โหใบหลิวอย่างดังนะ แจ่มเลยครับใบหลิวนะ ใบเคาะแบบเคาะจ๋าๆเลยครับ อือหือ Nope. โอ้โห แม่ หลุดครับ ตรงนู้นกกัดแต่เดี๋ยวหลุดครับมันเล็กนะ ธรรมดาครับ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่รู้ตำแหน่งแล้วรู้ตำแหน่งแล้ว โอ้โหเด่นมาอีกแล้วเด่นมาอีกแล้ว
Talo.
นั่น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 
Sorry, sorry.
ยังดิ้นอยู่เลยครับอยู่บนบกอยู่เลย แม่งเอ้ย นั่นนั่นนั่นไปแล้วครับไปแล้วครับลงเร็วลงเร็ว เออ ไอ้เหี้ยมันเล็กเกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่นไง อุ้ยติดอะไรวะ ไม่ได้ถ่ายครับอายา เสียดายจัง ไม่ได้ถ่ายครับ เซ็งเลย ทวิน ลิมิเต็ด อายาเสียดายครับ ไม่ได้ถ่าย เฮ้ย เหยาเว้ยนะตัวนี้นะเล็ก นี่ครับทวิน ไม่ได้ถ่ายครับเซ็งเลย ทวินลิมิเต็ดครับผม กัดเป็นติดนะตัวนี้
ไม่รวด ปั๊บเลย
โอเคสุดแล้ว อ๋อนี่ครับ ทวินลิมิเต็ดครับผมกับปลาช่อน ตัวนี้ ไซส์ไม่ใหญ่มากครับ แต่ก็พอได้เล่นสนุกนะตัวนี้นะ ไม่เลยถ่ายด้วยเสียดายมากครับโอเคนะตัวนี้เดี๋ยวปล่อย ไซส์ปลาเข็มครับตัวนี้ โอเคไปแล้วเนี่ยมันจะไปอยู่ตามโลกซอกหญ้าอย่างเงี้ยครับเนี่ย หมายนี้นะหมายน้ำตื้นๆนะ ครับ ครับ แม่งลากคันลงน้ำเลย ให้อยู่ อุ้ย แม่งลากคันลงน้ำเลย โอ้โหไอตัวนี้ใหญ่เว้ย ไม่อยู่นะ เสียดายมากครับ นั่นเลย โอ้โหประจำเลยคันหลุดมือ กัดครับ ไม่ตก อยู่นะครับตอนนี้อยู่แล้ว เล็กนี่ นี่ครับอยู่นะครับ โหทวิน ครับ กัดทวินลิมิเต็ดครับผม นี่ครับทวินลิมิเต็ด มาเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย โอเคครับแต่ตัวนี้เก็บก็ได้นะมันตามบาเข็มได้ครับตัวนี้ แต่ตัวก่อนหน้านี้คือมันเล็กเกินไปนะ มาดูตรงนี้ครับน่าจะมีอีกนะไม่น่าจะอยู่ตัวเดียวครับ โอ้ยอยู่แล้วอยู่อีกตัวแล้ว อยู่อีกตัวแล้วไม้เดียวเลย ไม้เดียวเลยเฮ้ย ทวินลิมิเต็ด นี่ แน่นอนแน่นอนทวินลิมิเต็ดครับผม
โอ้ตัวนี้
ถ่ายรูปหน่อยนี่ครับทวินลิมิเต็ดนะตัวนี้ วัดเป็นติด ใช้ครีมดีกว่าครับ อันตรายเดี๋ยวนิ้วแหกนะฟันมันคมครับไอ้ตัวนี้ นี่หลุดแล้ว ถ้าไม่จับสายไว้บางทีมันลงคอนะเหยื่อแล้วก็ปลดยากนะครับไม่ต้องไปแกะกิ๊บนะ โอเคครับแต่ตัวนี้ปล่อยไป
ไปกันนี้ เดี๋ยวไปกันนี้
ปึ๊บ ไปแล้ว สามแต้มเลยนะ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ต่อ อาจจะมีอีกนะ เรียบร้อยอุ้ยไม้ละตัวเลยไม้ละตัวเลยอะไรเนี่ย เฮ้ย ไม้ละตัวเลยโอ้โหทวินแม่งสุดยอดเลยทวินลิมิเต็ด <laughs> ไม้ละตัวเลยนะ สุดยอดเลยครับ ทวินลิมิเต็ดครับโอ้โหทวินเต็ดลิมิเต็ดมันเด็ดจริงๆ ครับตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ก็ตัวเท่าๆกันนะนี่ลิมิเต็ดครับผม ไซส์ก็ประมาณนี้นะ ไม่ปล่อย เล็กใหญ่นับหนึ่งครับผม
โอ้แหวกตัวอยู่ โอ้ยตาลาดู
ได้หมดได้หมดเลยแต่แล้วนู่นเดินเดินไม่ได้
นู้นคนเดินเลยเดียววัวเดี๋ยวพอตัวเอง
อ๋อ limited ครับเด็ดจริงๆ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับจะมีกี่แต้มนะ ไม้ละตัวไม้ละตัวเลยครับ โอเคฝั่งจากฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวลองมาตีฝั่งนี้ดู ข้างในน่าจะมีตัวครับลองดู ถ้ามีปลามันกัดไม่ยากนะครับ นู่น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 ผมเห็นแล้วเดี๋ยวผมลองตีดูครับมันขึ้นริมหญ้านะขึ้นจิบน้ำ นั่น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 หมุนน้ำใส่ครับเห็นยังครับ ตรงที่มันขึ้นจิบที่ผมบอกว่าผมตีไปเมื่อกี้แต่ลองตีดูอ่ะ หันมาดูครับแต่มันไม่กัดนะในไม้แรก ใหญ่อีกแล้วใหญ่อีกแล้วตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่ครับ ย้ำ ย้ำ ตัวนี้มีไซส์ครับผม ตัวนี้มีไซส์ครับ สวยครับตัวนี้นะที่ขึ้นจิบอยู่ครับผมบอกมันขึ้นจิบนะ สุดยอด นะครับ นะครับ ทวินลิมิเต็ดครับผม เต็มเขี้ยว นะครับตัวนี้น่าจะ4 ขีดได้มั้ง3 ขีด 4 ขีดครับผม กัดทวินลิมิเต็ดครับผม แน่นอนจริงๆครับทวินลิมิเต็ด ลิมิเต็ดมันต้องเด็ดอยู่แล้ว โอ้โหกดยังไงวะไม่มีครีมแล้ว ติดเต็มเลย มันขี้สะบัดนะกลัวมันจะสะบัดครับ หลุดแล้วครับ limited เด็ดจริงๆสุดยอดครับผม มันขึ้นจิ๊บตึงตีไปทีแรกมันไม่เอาแต่มันวนน้ำใช่ Nope. ขุดอีกแล้วขุดอีกแล้ว ส่งเลยนะเมื่อกี้ ลึกนู่นเหรอ
A few moments later.
อยู่ครับ นี่ อยู่ครับ ก็สำหรับวันนี้นะกี่แต้มมาพอแต่เดียว7 8 7 8 9ตัวครับที่รวมๆที่หลุดไปนะ แล้วก็รวมที่ปล่อยไปด้วยนะครับเมื่อกี้ ไว้ balance ไม่ค่อยดีครับโทรศัพท์นะถ่ายกับโทรศัพท์มือถือครับ ก็วันนี้ก็เป็นเหยื่อทวินลิมิเต็ดล้วนๆเลยครับผมใช้ตัวเดียวเลยเดียวย้ายหมายก็ใช้ตัวเดียวไม่ได้เปลี่ยนเลยครับผม โครงการของนานิกนะครับที่ว่า ส่ง packaging 3ใบนะครับแลกเหยื่อทวินนะครับเป็น packaging ของทวินนะครับแลกตัว limited ครับผมตัวนี้สวยนะครับนี่ไง สวยนะครับ ก็ ถือว่าคุ้มแล้วนะครับเพราะว่าได้ปลาไปเยอะแล้วนะตัวนี้นะเดี๋ยว ก็พยายามจะเร่งตัดให้มันเร็วขึ้นกระชับขึ้นเพื่อที่จะลงให้ทุกคนดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ